จังหวะนี้นี่ครับเล่นมุมใกล้ๆ ฮุบ โฟกัสโฟกัสไม่ซูม no scope ครับ เราทำได้ไว้ทุกคน มันต้องโดนแหละ นี่ครับขอแค่เพียงเราโฟกัสเต็มที่กับมันนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think.
จากประสบการณ์ของผมนะฮะ snipe ในเกม Point Blank ที่ยิงได้ทุกรูปแบบเนี่ยก็คงจะไม่พ้น Barrett ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะครับทุกผู้ชมทุกรูปแบบคือทุกรูปแบบจริงๆนะครับ เฮ้ยแบบ เหนือความคาดหมายนะครับที่ผมลองเอาไปเล่นมาสักพักนะครับ ค้นพบวิธีการยิงที่ทำให้ timing ดีขึ้นนะครับ อุ๊ย เฮ้ย ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยครับโอ้โห เฮ้ยแบบ กำลังจะแบบมาคลิป timing ดีๆจบแล้วคือแบบโดนเปิดแบบนี้นะครับผม เฮ้ย โดนตั้งแต่ต้นคลิป no scope ครับ no scope นี่ฮะท่านผู้ชม งงเลยเมื่อกี้ ซูมรอก็ได้ครับไม่ต้องซูมก็ได้ quick scope โอ้โห ยิงได้ทุกรูปแบบจริงฮะ อุ้ย ปลุกปีศาจขึ้นมาแล้วนะเฮ้ย มาวิแรกก็โดนเหล่าเลยนะครับอย่างชอบเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เริ่มต้น ได้ดีนะฮะ <laughs> เฮ้ยผมจะบอกว่า Barrett เนี่ยคือจังหวะ timing แบบ ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องซูมมาทุกคนมันทำให้ timing เราดีขึ้นเลย อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับที่ผมได้ลองมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เฮ้ยเหมือนผมจะเข้าห้องที่แบบใกล้จบมาแล้วเนี่ยทุกคนอุ๊ย โอ้ย quick scope แบบไม่ต้องสับ ก็ได้นะครับ ยิงได้ทุกรูปแบบจริงฮะทุกคน โหเสียง Barrett ดังมากอะเดี๋ยว ซูมรอ ก็ยิงได้ เฮ้ย จริงไม่เกี่ยวครับผมเราน่าจะโดนเหล่าวินแรกอะแบบเราจะกระตุ้น <laughs> เล่นดีขึ้นนะครับผมเฮ้ยแบบผมว่านะเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้คือยังไม่ชัดเจน เฮ้ยการไม่ต้องซูมยิงเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆนะครับทุกคนทำให้ timing snipe ของเราเนี่ย พลิ้วขึ้นนะครับผม หรือเปล่า ต้องมาลองกันอีกสักที เอ้ย อย่างที่บอกครับยิงได้ทุกรูปแบบทุกมุมครับ snipe กระบอกนี้ อุ๊ย ของจริงว่ะเพื่อนนี่ครับ M200 เก็บเสียงของเพื่อนเรานะที่ผมเคยนำมาเล่นไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ยังคงมีขายอยู่ด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยรู้สึกแบบ ยังไม่ค่อยได้ลองของเลยทุกคน คือแบบผมเริ่มจะชอบการยิงแบบไม่ซูมนะครับของสไนบาเลตเนี่ย <laughs> นอกจากแบบมันจะทำให้ timing ดีมันโคตรเท่นะครับแบบไม่ยิงไม่ซูมแล้วโดนเนี่ย ตื่นเต้นดีนะฮะ เฮ้ย เกินไปเพื่อน โอ้โหเขายิงกันตรงไหนครับเนี่ย นี่ครับพอเป็นฝั่งรับนะ ก็ยังคงสไตล์เดิมของเรานะครับผมอุ้ย ซูมรอยิง ซูมรอยิงไม่ค่อยโดนแล้วนะ เฮ้ยกลาง อยู่กับเพื่อนเรานะครับ โอ้โหจังหวะแบบนี้ หวานหวานเลยนะฮะ โอ้โห <laughs> เฮ้ยคือแบบมันไม่มีจังหวะแบบให้เราจริงแบบไม่ซูมเนาะทุกคนคือแบบไกลๆ <laughs> ไกลๆบางทีมันจะเป็นต้องซูมนะครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะ timing ดีๆก่อน ไม่สิเรายิงแบบไม่ซูมเพื่อให้ timing มันดีขึ้นไงครับทุกคนใช่ไหมเฮ้ย โหต้องดันแล้วว่ะไม่งั้นเดี๋ยว ไม่มีช็อตนะครับ โอ้โหเพื่อนเรา โคตรเอา เฮ้ยบนบ้าน จังหวะนี้ นี่ครับผม สะบัดยิงแบบมัวๆเลยอะ <laughs> ไม่แต่ไม่ซูมมันตรงนะเว้ยทุกคนคือแบบ ถ้าเราโอ้โหผมจะบอกไงดีถ้ามีเป้าให้เห็นนี่น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ สามารถแบบยิงแบบไม่ต้องซูมได้เลยนะครับคือปืนมันโคตรโกงอะแล้วกระสุนเนี่ยเป๋ไปโดนขาหรือแขนก็นัดเดียวตายนะครับ แต่ชอบอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว เนี่ยแหละจังหวะอย่างเงี้ยแหละชอบ เฮ้ยหลังรถแล้ว อุ๊ย อุ้ย ว้าว headshot โอ้ยมุมแบบนี้มุมแบบนี้ อะถูกไหมถูกไหม <laughs> เฮ้ยเอาวะ ไม่ต้องมีเป้าก็ยิงโดนนะครับบาเลต โหแต่เมื่อกี้เราเกือบตายอยู่นะ อุ๊ยโอ้โห ขบวนการ54ล่วงไปแล้วนะครับ เฮ้ย มันใช้ได้จริงว่ะทุกคน เฮ้ยโอ้เอาเรื่องว่ะ <laughs> เฮ้ยรอบนี้เดี๋ยวผมจริงจังแล้วทุกคนแบบ เราจะเน้นการยิงแบบไม่ scope กันโอเคป่ะแบบ เฮ้ยผมว่าบาเลตเนี่ยมันได้จริงๆนะ โหนี่ครับเขาเกิดมา snipe กระบอกนี้เพื่อทำให้วงการ snipe ของเรา สั่นสะเทือนจริงๆนะครับ อุ๊ยของมากเพื่อน ตอนนี้โฟกัสแล้ว อุ๊ย no scope no scope <laughs> เฮ้ย โอ้โห เอ้า เหลือ2คนแล้วฝั่งนู้น อ๋อคนนี้ยิงพร้อมเราพอดีนะครับได้คิวพร้อมกันเลย ถึงงงว่าเมื่อกี้จบไวจังโอ้โดนนำ3 win แล้วนะครับผมคิดว่าเราผ่านจุดที่แย่ที่สุดของ เกมนี้มาแล้วนะครับผม หลังจากนี้เราจะตีตื้นละ หรือเปล่า 5-3 แน่นอนจังหวะนี้อุ๊ย อ้าว โห คนนี้เขาแม่นจริงว่ะทุกคนที่หนึ่งฝั่งนู้นอะ แวบยิงแวบยิงแบบเฮ้ยนี่ผมบาเลตนะเนี่ย <laughs> ยอมเลยนะครับ อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาไปเอาบาเลตมาแล้ววะ แบบ เฮ้ย คงเอตัวหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เหมือนใครยิงหลังมาเพื่อนเราหรือเปล่า โอ้โห my god เอาละทุกคน เราจะพลาดไม่ได้นะครับผม หุย no scope no scope นี่ครับ มันใช้ได้จริงนะครับทุกคน ที่สุดของ sniper นะครับยิงได้ทุกรูปแบบทุกมุมมองจริงฮะ เอาว่าเราจะโฟกัสไปที่การ no scope นะครับโอ้โหแต่ แบบนี้มันไกลว่ะทุกคน มันต้องสู้ เฮ้ยแต่ก็เป็นเล่นไปนะถ้าผมแบบเอ้ยน่าลองว่ะถ้าผมแบบไม่ซูมแล้วยิงบีบักตายนี่ฮาเลยนะแบบ พลิกจัดอะ เดี๋ยวไว้ก่อน รอบนี้ถือว่าแบบ มา warm ก่อน warm เครื่องนะฮะ เป็นคอนเทนต์ที่น่าลิ้มน่าลองกันจริงครับผม <laughs> สำหรับบาเลตกระบอกนี้ ผมเสียวเขาแวบไม่ยิงเรามากเลย อุ๊ย มีเหรอเพื่อน โอเค เพื่อนตรงเอไปตายนะครับผมชัดเลย จังหวะใกล้ๆแบบนี้เอาไม่มีนะครับผมเอ้ยจะ เอ้าเผลอไปซูมโอ้โห โหยอยู่จังหวะเมื่อกี้ไม่ซูมก็น่าจะโดนนะครับเพราะว่าเราอยู่ค่อนข้างใกล้นะแล้วก็แบบวางเป้าพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถึงจะไม่เห็นเป้าก็เถอะ <laughs> ที่ว่าน่าจะตรงกลางจอพอดีนะครับ เฮ้ย 4-3 แล้ว เฮ้ยผมว่าเรายังโฟกัสไม่มากพอว่ะ เดี๋ยวนะครับจะพยายามแบบไม่ซูมนะทุกคน ผมว่ามันเป็นไปได้เลยแบบ เพราะปืนมันโคตรโกง <laughs> จังหวะนี้นี่ครับเล่นมุมใกล้ๆ ฮุบ โฟกัสโฟกัสไม่ซูม no scope ครับ เราทำได้ไว้ทุกคน มันต้องโดนแหละ นี่ครับขอแค่เพียงเราโฟกัสเต็มที่กับมันนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ <laughs> คือมันต้องเป็น Barrett นะทุกคนถ้าเป็นปืน มันอาจจะไม่เหมือนไม่จบแบบนี้นะครับผม เมื่อกี้เราจะตายไปตั้งแต่นัดสองนัดแรกแล้วนะฮะ เฮ้ยแต่ผิวจริงครับพอเราไม่ซูมอะเราสามารถไปโฟกัสการหลบกระสุนเขานะครับ เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมครับทุกคนว่า ใช้ได้จริงนะครับ timing step แบบนี้กับ Barrett เท่านั้นนะ <laughs> ผมชอบเลย โอเคครับเรายังโฟกัสไปกับการ no scope อยู่นะฮะถึงแม้เกมจะตึง4-4แล้วก็ตามนะครับผม อาชูแมป นี่เดี๋ยวจังหวะ timing ใกล้ๆไปเนี่ย อุ๊ย ชิบหายแล้วเพื่อนสู้ๆ โอ้โหนัดเดียว เรียบร้อยครับผมหลังจากที่เรามัวแต่โฟกัส <laughs> แพ้
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.